สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกบริการเป็นกันเองปลอดภัยไร้รีฟันต้องร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 1นะครับ เปิดบริการทุกวันครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเติมใน Facebook ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @doublepshop ได้เลยนะครับ อย่าลืมบอกมาจากช่องวชิด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมวาชิเหมือนเดิมครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่น rank ละกันแบบ เทคนิคการเล่น rank ว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างวันนี้ผมก็จะเลือกมาประมาณ5เทคนิคนะครับในการกด rank ในการใช้ใน rank การเล่นจริงๆนะก็ไม่ว่าจะเป็น rank Champion rank 10ดาว rank 20ดาว rank 30ดาว40ดาวหรือ50ดาวหรือจริงๆก็แค่ rank ม่วง rank ตำนานเนี่ยสามารถใช้เทคนิคได้นี้ได้แน่นอนครับก็ ส่วนผมจะเลือกมา5เทคนิคสำคัญแล้วกันที่แบบควรเอานำไปใช้แล้วกันควรนำไปใช้หรือว่าควร เลือกหยิบไปใช้แล้วกัน มันจะมีอยู่5อย่างแล้วกันครับก็มาอันแรกเลยเทคนิคแรกก็คือเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนแล้วกันเข้าไปที่การตั้งค่ารูปเฟืองขวามือนะครับเฟืองขวามือเข้าไปที่การตั้งค่าปุ๊บแล้วก็กดมาที่ Gameplay ครับกดมาที่ Gameplay แล้วเราก็เลื่อนลงมาหน่อยเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาป๊าบนี่เราจะเจอปุ่มนี้ปุ่มที่เขียนว่า Change Attack Direct at Half Time อะไรเนี่ยแหละนี่ คือถ้าเปิดอะมันจะเป็นการเปิดสลับฝั่งเล่น2ฝั่งครับแบบสลับพอครึ่งแรกจะเล่นฝั่งซ้ายครึ่งหลังจะเล่นฝั่งขวานะครับแต่ถ้าพอปิดมันจะเล่นฝั่งซ้ายยาวๆฝั่งซ้ายบุกไปขวาซ้ายบุกไปขวาอะไรประมาณนี้ ผมแนะนำให้ปิดเพราะว่ามันมีผลต่อการปัดจอครับทำไมถึงปิดเดี๋ยววิธีที่2เราจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงปิดนะ วิธีแรกก็เทคนิคแรกก็คือแนะนำให้ปิดให้มันขึ้นสีเทาแบบนี้นะอย่าขึ้นสีฟ้านะครับให้มันขึ้นสีเทาอะไรแบบเนี้ย ขึ้นสีเทาแบบนี้เลยครับก็เทคนิคแรกก็คือปิดสลับฝั่งครับเล่นแค่ฝั่งเดียวพอ อันนี้เทคนิคแรกนะ ต่อไปจะเป็นเทคนิคที่2นะครับเทคนิคที่2ก็คือการปัดจอครับการปัดจอยิงของผมนะ นี่การปัดจอยิงก็เนี่ยประมาณนี้ครับการปัดจอยิงคือถามว่าทำไมมันสำคัญเพราะว่ามันเป็นการยิงที่ทำให้เรายิงเร็วแล้วก็ยิงง่ายครับคือถ้าใครแบบลองฝึกอะผมว่าแม่ง <tsk> มันค่อนข้างที่จะเห็นผลพอสมควรเลยนะการปัดจอเนี่ยปัด สมมุติว่าเท้าซ้ายก็ปัดขึ้น เท้าขวาปัดลงครับ เท้าซ้ายนี่นะปัดขึ้นเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบ เนี่ยปัดจอมันค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับพอใครที่แบบใช้ปุ่มยิงเป็นหลักอยู่แล้วแล้วลองไปใช้ปัดจอใน rank อะผมบอกเลยว่าแม่งสำคัญมากๆแน่นอนครับ จะรู้เลยว่าแบบ วิธีเนี้ยทำให้เราแบบเล่น rank ขึ้นเยอะพอสมควรอะ นี่ปัดจอซ้ายขวาถ้าซ้ายก็ปัดขึ้นเท้าขวาปัดลงอะ คือมันจริงๆมันมีแนวทางการสอนอยู่ครับ สามารถไปหาดูได้นะเนี่ยสมมุติผมจะยิงเท้าขวาก็คือปัดลงครับอันนี้ผมแบบจะแบบ บอกสั้นๆแล้วกันว่าเฮ้ยมันใช้ยังไงนะ เดี๋ยวผมลองให้เท้าซ้ายอีกรอบนี่เท้าซ้ายนะ ควอลิสมาไปเท้าซ้าย เท้าซ้ายผมจะปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นเป็นเส้นโค้งๆนะใครที่แบบว่า ถ้ามันไม่เป็นเส้นโค้งอะมันจะเป็นยิงเต็มข้อครับผมแนะนำให้ปรับเป็นเส้นโค้งนะแบบปัดเป็นแบบเฉียงหน่อยอะเดี๋ยวผมลองเท้าขวาให้อีกทีหนึ่ง เท้าขวาปัดลงครับปัดลงปื๊บเป็นเส้นโค้งๆเห็นเปล่ามันจะโค้งเข้าประตูแบบ คือมันจะเหมือนมันล็อกประตู auto เลยครับก็เทคนิคที่2ผมแนะนำเป็นการปัดจอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคที่3ครับเทคนิคที่3เทคนิคนี้ผมจะแนะนำเป็นเรื่องการใช้ skill และการใช้ skill ในการเล่นจริงๆนะครับก็ skill นี้ผมจะแนะนำเป็น Step Over นะนี่ Step Over ปึ๊บเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดู นี่ครับ Step Over คือถ้าเราใช้เป็นๆน่ะมันจะวิ่งแบบวิ่งทะลุกองหลังเลยกองหลังมันตามไม่ทันแน่นอนครับถ้าเป็นตัวที่แบบว่าตัวที่มันเร็วจริงๆอย่าไปใช้มั่วซั่วกับพวกกองกลางกองหลัง กองหน้าบางตัวก็ใช้ไม่ได้นะครับผมแนะนำจะเป็นพวกตัวเล็กๆแบบ feel แบบจอร์จเบสวินิซิอุส ซาร่าราฟินญาอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างใช้โกงแน่นอนครับเนี่ยมันเป็นเทคนิคคือถ้าใครที่แบบเล่น rank สูงๆอะแบบ เล่น rank 40-50 ดาวจะรู้ว่ามันโกงมากครับแต่ rank แบบบางที10ดาวอะมันจะไม่ค่อยเจอเพราะว่าเขาอาจจะยังใช้ไม่ค่อยช่ำหรือว่าใช้ไม่ค่อยเป็นอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยอยากแนะนำว่าเออลองไปใช้ดูครับไปใช้แน่รับรองผมว่าเทคนิคไอ้ skill เนี้ยมันค่อนข้างจะเห็นผลพอสมควรเห็นผลมากแน่นอนเพราะว่ามันสามารถสร้างจังหวะได้ทำให้เราแบบกระชากหลุดกองหลังเขาได้ง่ายขึ้นอะครับ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมว่าสำคัญนะสำคัญใน patch นี้มากๆเลยสำคัญแทบจะเป็น skill ที่สำคัญที่สุดใน patch นี้เลยด้วยซ้ำผมให้เลย เนี่ยครับมันลากปื๊บมันจะวิ่งเร็วคือถ้าไปเล่นในเกมจะเห็นเลยว่ามันเร็วมากจริงๆเร็วแบบเร็วเร็วแบบตามไม่ทันอะครับกองหลังกองหน้าเขาตามไม่ทันแน่นอน100%ผมอะฟันธงเลยถ้าใช้เป็นอะแล้วก็ใช้กับนักเตะที่เราลองใช้อะครับเนี่ยเหยินมันก็เร็วแต่เหยินอาจจะไม่ได้เร็วต้องไปใช้กับพวกวินิจอร์จเบสราฟินญาอะไรพวกเนี้ยตัว3ตัวเนี้ยผมแนะนำเลยครับควรมีติดทีมไว้ครับก็เทคนิคที่3ผมให้เป็น Step Over หรือว่าเขาเรียกว่าการสับแล้วกันก็เทคนิคที่3อะคืออันนี้ครับผม เทคนิคที่4ผมจะแนะนำเป็นเรื่อง skill เหมือนเดิมนะ skill ที่4ผมจะแนะนำเป็น skill Lane Change ครับถามว่า skill นี้ทำไมมันถึง meta ใน patch นี้เพราะว่ามันเป็น skill ที่จริงๆต้องบอกก่อนว่าต้องเกริ่นก่อนว่า skill เนี้ยมัน meta ทุก patch อยู่แล้วครับ มันใช้ได้ทุก patch จริงๆคือมันเป็น skill ที่สร้างจังหวะการยิงได้พอสมควรเลยครับแบบ ทำให้กองหลังเขาชะงักด้วยบางจังหวะส่วนมากเลยแทบจะแบบ100%เลยคือกองหลังเขาจะชะงักครับถ้าเราใช้ถูกจังหวะจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ถูกจังหวะแบบเรามาริมเส้นอย่างเงี้ยปุ๊บถึงริมเส้นแล้วแบบตัดเข้าในอย่างเงี้ย2ทีอะเขากองหลังเขาจะยืนนิ่งเขาจะยืนมองเราเลยครับถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้นะผมแนะนำให้ไปลองใช้ดูครับ ไปลองใช้ได้แบบลองใช้แบบตรงริมเส้นอะเนี่ยสมมุติลากไปปุ๊บเล่นจริงใช่ไหมพอเล่นจริง เข้าริมเส้นปุ๊บ lane change 2ที lane change 2ทีเนี่ยกองหลังเขาจะชะงักครับแล้วมันโกงจริงๆนะผมบอกให้ skill นี้มันคือค่อนข้างที่จะแบบ meta ใน patch นี้พอสมควรครับแต่มันจะไม่ meta เท่า skill ก่อนนะก็ skill ที่4ผมแนะนำเป็น lane change หรือว่าเปลี่ยนเลนครับ ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคสุดท้ายครับ เทคนิคที่ 5 ก็ skill เหมือนกันเทคนิคนี้ก็เป็น skill เหมือนกัน ผมจะแนะนำเป็น skill ไอ้นี่ครับ Elastico หรือว่ามัน คือ ถ้าชีวิตจริงเขาเรียกว่าท่าอะไรผมก็ไม่รู้แต่เนี่ยท่า Elastico อ่ะคือ มันได้ทั้งวิ่งเร็วด้วยปุ๊บแล้วก็สามารถสร้างจังหวะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ สมมุติเหยินผมจะจ่ายไปที่ R9 ตรงตัวไกลนะปุ๊บอ้าวไม่ใช่ R9 สมมุติคือเหยินอยู่หน้ากรอบแล้วหันหน้าทางนี้ปุ๊บแล้วเราใช้ skill เนี่ยมันสามารถพลิกกลับมายิงเลยกองหลังเขาจะยืนนิ่งครับถ้าใครที่เคยลองใช้ใน rank อ่ะกองหลังเขาจะยืนนิ่งแบบยืนมองเลยถ้าเราใช้ถูกจังหวะหรือว่าเราใช้เป็นนะ มันสามารถใช้ได้2แบบคือแบบแรกคือการ boost ความเร็วครับสมมติลองดูเหยินนะผมจะลองใช้เหยินเฉียงไปทางนู้นป๊าบเนี่ยมันจะเร็วจริงๆครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่านักเตะมันวิ่งเร็วขึ้นพอสมควรครับสมมติอยู่หน้ากรอบเนี่ยอยู่หน้ากรอบปุ๊บเราจะสร้างจังหวะยิงไม่รู้จะยิงไงแล้วก็ Elastico เข้ามายิงแล้วก็ลากไปเสา2สบายๆครับ skill นี้ถามว่าจำเป็นไหมผมว่าจำเป็นแต่ไม่ได้จำเป็นที่แบบว่าเอ้ยต้องฝึกนะแนะนำให้ฝึก4เทคนิคก่อนหน้านี้ก่อนแล้วค่อยมาฝึกอันนี้ครับก็เทคนิคที่5ผมแนะนำเป็น Elastico นะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ5เทคนิคที่ผมแนะนำเอาไปใช้ใน rank นะไม่ว่าจะเป็นการไต่ rank ขึ้นแชมเปี้ยนขึ้น10ดาวขึ้น20ดาวขึ้น30ดาว40ดาวหรือว่า50ดาวครับผมว่าถ้าเทคนิคเนี้ยใช้ได้แน่นอน 100% แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนหรือว่า เทคนิคอะไรก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก็เดี๋ยวผม5เทคนิคนี้ก็เทคนิคแรกก็คือการปิดสลับฝั่งนะอย่าลืมนะครับปิดสลับฝั่งเทคนิคที่2คือการปัดจอเทคนิคที่3ก็คือเป็น skill step over หรือว่า skill สับครับส่วนอันที่4ก็จะเป็นการเปลี่ยนเลนหรือว่า lane change ส่วนอันที่5อันสุดท้ายก็จะเป็น Elastico นะที่สามารถ boost speed แล้วก็สร้างจังหวะการยิงได้ก็ใครที่อยากลองใช้หรือว่า อยากฝึกอะผมว่า ลองได้ครับก็มันค่อนข้างจะเห็นผลจริงๆก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ